วันนี้ปามากินอย่างเจ้าของดีของลำเจียงใหม่ วันนี้กินอย่างเจ้า
แกงอ่อมอ้อมหมูอ้อมหมู
อ๋อแกงอ่อม
นี่นะครับ
แกงอ่อม อ๋อมาพอแกงอ่อมเนาะโอ้อ่อมอย่างก็เจ้า
ผมกันเนาะ อ้อมหมูครับผม
อ่อมหมูเนาะที่นี่เป็นห้องว่าอย่างเจ้าเนี่ย เส้นเนี่ย
อ่าเส้นสารอ่าสารพีครับผม เส้นอ่า
เส้นสารปี
เขาเรียกว่า
อ๋อ
เส้นทางไปแม่ออนนะครับผม
อ๋อ อ๋อ
แถบแถบของแม่ออน
โรงลาบวรวิชากันเนาะ
บ้าน ครับ
โอ้เปิ้นมีเมนูหลายอย่าง
บ้านบ้านกาลาโพครับผม
อ๋อ ถุงตะไดเจ้า
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับทุกเมนูเลยครับ
โอ้
บ้านบ้านเดียว
บ่แปงนะเจ้า
บ้านเดียวกันครับ
อันน้ำพริกนี่เขาตำเองก็เจ้า
ครับผมทำเองหมดเลยครับ
โอ้ใครอยากกินแกงอ่อมมาเนอะเปิ้นฮ้องว่าอย่างก็ป้าเนี่ย
อ่า
ตอนนี้อย่างก็
ที่นี่อ่าเลยใกล้ๆกับพอมพอมเมลดา
อ๋อ ข้างๆพอมาด้านะเจ้า
บ้าน
อ๋อ อ๋อเบอร์นี่เนาะเบอร์โทรเปิ้นมีนี่เนาะเจ้าเนอะ
เอาไว้รับหมดรถ
อ่า
ได้เลยครับ ไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บ